สวัสดีค่ะ เรามาคุยกันเรื่องพื้นที่ดินแล้วกันนะคะ เนี่ยตอนนี้เรามีสมมติเรามีที่ดินตรงเนี้ย เป็น เหมือนคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูเห็นไหมนะคะ วิธีปรับ การที่จะทำให้ฮวงจุ้ยดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คือทำยังไงให้ที่ดินของเราเป็นสี่เหลี่ยมก็คือมองจากจุดนี้นะคะ กับจุดนี้ให้มันมาขนานกันให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้มามองมาเล็งตรงนี้ให้ตรงกันนะคะ แล้วก็เล็งมาตรงนี้ ให้ตรงกัน บ้านเราก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ไม่งั้นตอนนี้บ้านเราตอนนี้ก็เรียกว่า หน้าบ้านก็เรียกหน้ากว้างหลังแคบ นะคะทำให้ความหมายอนาคตเนี่ยเราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเก็บเงินไม่อยู่ มีเหตุต้องออกนะคะ เงินออกนี่ความหมายมันได้หลายอย่างเนาะถ้าเงินออกเกี่ยวกับเรื่อง การที่จะต้องสร้างบ้านสร้างรถซื้อรถซื้อนู่นนี่ธุรกิจเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ ไม่น่ากลัว แต่ว่าความหมายเงินออกถ้าเกิดสุขภาพไม่ดีเนี่ยฝั่งนี้คือเรื่องสุขภาพนะคะ ฝั่งนี้เรื่องการวางแผน ฝั่งนี้เรื่องการเงินนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ แย่แล้วแก้ไม่ทันนะคะ ถ้ายังไงไม่เข้าใจปรึกษาฮวงจุ้ยอาจารย์อับสรได้ฮวงจุ้ยหงหยกก็ได้นะคะ ไปที่ Facebook ของเรานะคะ หรือไปที่แฟนเพจนะคะที่ฮวงจุ้ยคลังจินดา เรามีภาพต่อไปด้วยนะคะ อันนี้คือภาพ อาจจะมองกันไม่ค่อยออกนะคะ ก็คือตรงนี้1จุดนะคะ ตั้งโคมไฟ2จุด แล้วก็3จุด แล้วก็4จุด เล็งไงให้เป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ เล็งอย่างเงี้ยเนาะ เล็งเงี้ย เนี่ย พอจะมองภาพออกเนาะ เนี่ย ตรงนี้1จุด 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 ถ้าในกรณีตรงนี้มันขนานกับตรงนี้นะ แต่ถ้าอันนี้เราอาจจะมองไม่ออกใช่ไหมคะ เราลองมาดูภาพนี้ ภาพนี้คือเป็นพื้นที่ดินเลยนะ อันนี้จะมองออกมากกว่าใช่ไหม อันนี้คือด้านหน้านะคะ เห็นไหม หน้ามันเฉียงเอียงนะคะ ก็ติด โคมไฟตรงนี้จุดหนึ่งกับตรงนี้จุดหนึ่งคือให้เป็นสี่เหลี่ยม ให้ตรงนี้กับตรงนี้ขนานกันนะคะ ถ้าเกิดตรงนี้ตรงนี้ขนานกัน ก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่งั้นตรงนี้ฝั่งนี้ก็เรียกฝั่งเสือขาวคือฝั่งผู้หญิง ฝั่งนี้ฝั่งมังกรคือฝั่งผู้ชาย มันเอียงไง เอียงมันโดนตัดทอนพลังไปใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็หมายถึงผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสที่ สุขภาพไม่ดี การเงินเก็บไม่อยู่นะคะ ถ้าตอนนี้ก็ฝั่งผู้ชายหมายถึงเงินเคลื่อนไหว ไม่โอเคอย่างนี้นะคะ เงินไม่ค่อยเข้า นะคะ ก็ลองไปแก้ไขกันดูนะคะ อันนี้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากฮวงจุ้ยคลังจินดาค่ะ